ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน ก็หวังว่าพวกเรา ก็กำลังจะผ่านอาทิตย์นี้ด้วยดีนะครับวันนี้เราก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าที่บอกกับเราว่า เมื่อรับความทุกข์ร้อน เขาจะแสวงหาเรากล่าวว่ามาเถิดให้เรากลับไปหาพระเจ้า พระองค์ทรงฉีกเราแต่พระองค์จะทรงรักษาเราให้หาย พระองค์ทรงโบยตีเรา และจะทรงพันแผลให้เรา นี่พี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบพระเป็นเจ้ากับบิดามารดาของเราเนี่ย ก็คงจะได้บิดามารดาของเราคงจะได้เสี้ยวหนึ่ง ที่ว่ารักลูกนั้นน่ะ ก็จะมีการเฆี่ยนตีบ้างจะมีการลงโทษบ้างแต่เป้าหมายหลักก็คือจะให้เขาได้ดิบได้ดี พระเป็นเจ้าก็เป็นมากกว่านี้อีกนะครับก็คือพระองค์ ไม่ลงโทษ แล้วก็ พระองค์ก็จะบอกกับเราว่าแล้วแต่แล้วแต่ลูก เราจะทำผิดพระองค์ก็บอกแล้วแต่ลูกนะแต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะ แล้วเราจะมาท้าทายพระบิดาเจ้าทำไมในเมื่อเรารู้ว่าทางที่ผิดนั้นน่ะ มันเป็นการทำลายตัวเราเอง พระองค์ยังพูดกับเอฟราอิมว่าเราจะทำอะไรกับเจ้าความรักของเจ้าเหมือนเมฆในยามเช้าคือพระองค์บอกกับเรามนุษย์เนี่ย เราความรักของเรามันเปราะเหมือนน้ำค้างที่หายไปอย่างรวดเร็วบางทีบอกว่าฉันรักพระองค์รักพระเจ้าแต่ว่าบางทีฉันกำลังทำผิดอยู่ เราจึงให้ประกาศกมาทำลายเขาอันนี้คำพูดอันนี้มันพี่น้องไม่ต้องไปเป็นห่วงว่าพระบิดาเจ้าจะทำลายพี่น้องในเวลานี้ เพราะพระองค์ก็ไม่ประสงค์ ให้พวกเราเนี่ยพินาศ พระองค์อยากจะให้เราทุกคนได้เอาตัวรอดนะครับอันนี้เป็นข้อคำสอนที่ชัดแจ้ง ส่วนในพระวรสารนั้น ก็พูดถึง สองคนที่ ไปสวดที่พระวิหาร คนหนึ่งก็ เป็นฟาริสีอีกคนหนึ่งก็ เป็นตสีตสา ที่เข้าไปสวด ฟาริสีนั้นก็ ไปยืนอยู่หน้าพระแท่นแล้วก็แอนอก พูดกับพระองค์แบบโอหังว่า ข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ข้าพเจ้าไม่เป็นเหมือนมนุษย์คนอื่นที่เป็นขโมยอยุติธรรมล่วงประเวณีหรือเหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ คนเก็บภาษีคนนี้ก็ในสายตาของเขาก็คือคนบาปหนา แล้วเขาก็ ชมเชยตัวเองอยู่ตลอดเวลาส่วนคนเก็บภาษีนั้นพี่น้องได้ยินว่าเขาทำไงรู้ไหมครับเขาค่อนอก กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงเมตตาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด แล้วพระเยซูเจ้าบอกว่าสองคนนี้ออกจากวัดคนหนึ่งเนี่ยบาปเต็มเลยคือไอ้พวกฟาริสีนี่แหละ ที่อ้างว่าตัวเองเก่งแต่ที่แท้เนี่ยความจองหองพองขนทุกครั้งที่ เริ่มอย่างนี้ก็จะต้องมีบาปเพิ่มเติมเลยครับส่วนอีกคนหนึ่งนั้นก็ได้รับพระพรของพระบิดาเจ้าและพระองค์ยังบอกว่าผู้ใดที่ยกตนขึ้นสูงจะถูกกดให้ต่ำลง ส่วนผู้ใดที่ถ่อมตนลงจะถูกยกย่องให้สูงขึ้น พี่น้องครับ ในพระศาสนาจักรของเรา ก็จะมี การ พูดถึง ความสุภาพนั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ แล้วก็คนที่สุภาพเท่านั้นที่สามารถทำอัศจรรย์ได้มากมายทีเดียว ก็มีเรื่องของนิทานอีสปที่พี่น้องได้ยินใช่ไหมครับไอ้เจ้าสิงโตจับไอ้หนูตัวหนึ่งได้มาแล้วก็บอกนี้ ไอ้ตัวเล็ก ตัวจ้อยเอ้ยเจ้ามาทำไมแถวนี้บีบก็ตาย เจ้าหนูก็บอกว่า กรุณาเมตตาข้าพเจ้าเถิดท่านผู้ยิ่งใหญ่เอ้ย สักวันหนึ่งนะ ข้าพเจ้าก็อาจจะมีโอกาสช่วยท่านก็ได้นะ ไอ้เจ้าสิงโตก็หัวเราะดังทีเดียว บอกเฮ้ยไม่มีวันหรอกนี่เจ้าหนูเนี่ยเจ้าฝันมากไปละมั้ง ต่อมา ไอ้เจ้าสิงโตตัวนี้ ถูก พรานไป วางกับดัก เสร็จเรียบร้อยก็มัดเขาไว้กับต้นไม้อ่ะกระดุกกระดิกไม่ได้เลย ร้องครวญครางโหยหวนอยู่ในนั้นน่ะ ไอ้เจ้าหนูตัวนั้นพอดีได้ยินเสียงเอ๊ะมันอะไรกันเนี่ยมักรู้มักเห็นก็เลยมาดู ไปเจอไอ้เจ้า ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้แหละ ถูกมัดอยู่กับต้นไม้ แล้วกำลังร้องอย่าง โอดครวญโหยหวน กลัวเหลือเกินว่าคงจะถูกฆ่าแน่นอน ไอ้เจ้าหนูก็เลยมา ในขณะที่นายพรานกำลังไปหากับดัก กับที่ใหญ่ๆมาสำหรับใส่สิงโตไอ้กรงใหญ่ๆเนี่ย ไอ้เจ้าหนูตัวนั้นก็ทำงานเต็มที่เลยกัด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 จนเชือกนั้นหลุด อันนี้นิทานเก่าๆนี่พี่น้องคงจำได้นะครับ มันทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดว่าเออ คนที่ต่ำต้อยนั้นนั่นก็คือคนที่ ยิ่งใหญ่จริงๆฉะนั้นก็ ขอให้เราได้เป็นคนต่ำต้อยในสายตาของพระเจ้าและพี่น้องก็จะเป็น ผู้ที่ทำอัศจรรย์ได้อีกหลายอย่าง เป็นต้นในด้านการช่วยเหลือคนอื่นนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์